หวนทวงบัลลังก์ไมค์หลังจบโควิด นักร้องสาวดรยุ้ยกันธิชา จัดงานแถลงข่าวอลังการพร้อมโชว์แดนเซอร์ ไปเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ณ มิรินเธียเตอร์ที่ผ่านมาสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะมีขึ้นจะจัดที่Show DC ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในมหกรรม Bangkok Fashion Heart to Heart เตรียมงานเดินพรมแดงแฟชั่น หัวใจสีแดง เริ่มตั้งแต่ สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนคอนเสิร์ตจะเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที หากใครที่สนใจสามารถสอบถามซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ที่ Show DC พระรามเก้าค่ะ เวลาบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ โชว์ครั้งนี้นะคะจะโชว์อลังการมากกว่าเดิม แล้วก็มีมีหลายโชว์มากทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบสอง โชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์นกกินรี คลีโอพัทรา แอล อี ดี และคาร์นิวัลนะคะ รวมไปถึงการเดินพรมแดงก่อนเข้างานด้วยนะคะ Heart to Heart ของยุ้ยนะคะ ตอนนี้ยุ้ยมีสตูที่เขาใหญ่นะคะ เปิดเป็นกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เต็มตัวใกล้จะเสร็จแล้วในเดือนพฤษภาคมนะคะ งานคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวบริษัทของกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย และได้เปิดอัลบั้มเพลงของยุ้ยเมื่อคราวที่แล้วก่อน สอง ปีที่แล้วไม่ได้จัดเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิม Academy ยุ้ยเสร็จพอดี แล้วก็ได้เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ ที่ที่จะจัดเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนค่ะ เซอร์ไพรส์แน่นอน แฟนๆต้องตกใจมาก เพราะว่ามีหลายอย่างที่ยุ้ยยังไม่เคยทำได้มาโชว์อยู่ในนี้ด้วยค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะจะเป็นสตูห้องถ่ายแบบนะคะ แล้วก็สามารถเป็นห้องรวมไปถึงห้องถ่ายทำถ่าย เอ็ม วี หรือว่าถ่ายโฆษณา ห้องทำเพลง ห้องอัดเพลง รวมไปถึงการซ้อมคอนเสิร์ตได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อใครสนใจที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปถ่ายทำที่เขาใหญ่ที่สตูของยุ้ยก็ยินดีต้อนรับและบริการค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ยุ้ยได้ผลิตผลงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ยุ้ยก็เลยทำบ้านศิลปะใกล้กับสตูดิโอเพื่อที่จะบ้านศิลปะ Art by ยุ้ยเฮาส์นะคะ จะเป็นบ้านพักของศิลปินที่มาใช้บริการที่สตูดิโอด้วยค่ะ ทำให้เอ่อสองสิ่งนี้ผสมผสานกันพอดีและยุ้ยเชื่อว่าคนที่ไปที่เขาใหญ่นะคะ จะทำให้มีเกิดความสงบ แล้วก็มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆ และมีการก่อเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ยุ้ย เริ่มออกแบบในการทำสตูเพลงนะสตูดิโอทำเพลงที่เขาใหญ่นะคะ ยุ้ยก็ได้บินไปเรียนที่ลาสเวกัสแล้วก็ไปฟังเพลงนะคะ ได้ไปเรียนดีเจด้วย แล้วก็ยุ้ยมีความรู้สึกว่ายุ้ยสนุกในการที่เป็นดีเจแล้วก็ชอบในเสียงเพลง ก็เลยมาทำดีเจด้วยค่ะ ค่ะ ในงานคอนเสิร์ตยุ้ยนะคะ ก็จะมีทั้งเพื่อนต่างชาติและก็เพื่อนคนไทยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่Show DC เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงเวลา หก โมง เราจะมี after party ที่โรงแรมอินเตอร์คอนเรียกว่า Mix The Mix นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ สามทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เที่ยงคืนเราก็จะมีบริการรถนะคะ ไปส่งที่เขาใหญ่ต่อในวันที่ สิบแปด นะคะ ในวันที่ สิบแปด เราก็จะมีกิจกรรมคือปาร์ตี้โฟมและถ่ายแบบปฏิทิน Heart to Heart ค่ะ ทุกคนก็จะมาธีมหัวใจหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจไปที่เขาใหญ่ก็จะมีกิจกรรมถ่ายแบบ ใครที่ถ่ายแบบอยู่ก็ถ่ายแบบในสตูดิโอ เวลาถ่ายเสร็จแล้วก็มาร่วมกิจกรรมโฟมปาร์ตี้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ปฏิทินทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเพื่อนๆ แล้วก็แขก วี ไอ พี นะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ได้ทำปฏิทิน Heart to Heart เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนจะเป็นธีมหัวใจทั้งหมดค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ยุ้ยก็มีโอกาสไปร่วมงานในเทศกาลเมืองคานที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะคะ ได้ไปเดินพรมแดงนะคะ และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่โรงแรมริสคาร์ตันที่เมืองคานด้วยค่ะ ค่ะ และเร็วๆนี้นะคะก็มีข่าวดีนะคะ ยุ้ยได้ร่วมเล่นดีเจกับคอนเสิร์ตของ Waterbomb ที่ เอส ซี จี Stadium ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ร่วม เอ่อถ้าสำหรับคนที่สนใจร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ สามารถจองตั๋วผ่าน Thai Ticket Major ได้ค่ะ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจเราได้นะคะ ค่ะ งานนี้นะคะก็เป็นงานที่ยุ้ยตั้งใจทำมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมกับยุ้ยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ มีสนุกแล้วก็ เรียกว่าสร้างสีสันให้กับเรานะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมแชร์ความสุขกับยุ้ยด้วยค่ะ วันตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อนค่ะ เราจะรู้วันโชว์จริงค่ะ